ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับชมบรรยากาศเลยครับ หลังจากที่ เจ้าของฟาร์มเพิ่นครับนี่ แต่ก่อนเป็น ฟาร์มไม้ครับเป็น ร่างไม้เพิ่นก็เลยปรับตั้งแต่ช่วง ปีใหม่แล้วครับคือว่าเพิ่นได้ปรับแก้ปัญหานะครับ ปีที่แล้วเป็นเล่นครับเป็นเล่นนะครับ ยืนว่ากินยืนกินหญ้าบ่ได้กินฟางบ่ได้ครับเจอปัญหาเพิ่นก็ปรับเร็วอยู่ครับก็ถือว่าเพิ่นปรับเร็วนะครับเพิ่นก็แก้ไข โดยที่ว่าเพิ่นได้เทพื้นครับได้เทพื้นแล้วก็นี่ครับก็แบบนี้เลยครับนี่ครับแต่เพิ่นบ่ได้ฉาบนะครับก็เฮ็ดขึ้นมา เพิ่นว่าเฮ็ดไปทำไปตามงบตามทุนก่อนครับ นี่ก็เป็นว่า เจ้าของเพิ่นว่าได้1 เดือนกับอีก12 มื้อครับนี่ลูกชายลูกสาวเจ้าช็อกโกแลตครับนี่กำลัง ให้แม่ทำความสะอาดให้ครับนี่ ก็แหละนะครับ ถือว่าโครงสร้างเม็ดสีเพิ่นดีนะครับนี่ ไส้ลูกสาวนี่ครับโครงสร้างดีลูกไส้ครับเพิ่นว่าลูกไส้นี่ครับ ลูกไส้เจ้าช็อกโกแลตถือว่า มัดกล้ามเนื้อเม็ดสีกำลังมาครับ นี่ครับตะนอกตั้งตรงนะครับตะนอกตั้งตรงบ่ล้มเอียงนี่ครับโอ้ยไงหนา นี่ครับ เป็นว่าสายต้นน้ำสายพัฒนานะครับแม่ของเพิ่นก็นี่ครับประมาณนั้นเลย นี่ครับต่อมาก็เป็นแม่นี่เลยครับนี่ ใหญ่ครับนี่ครับแม่ใหญ่หนาครับนี่ ท้องนะครับเลยท้องได้5-6 เดือนนะครับนี่ ชมเลยครับ ว่าแม่พันธุ์แม่บอกเพิ่นอยู่คอกอยู่ฟาร์มครับเป็นเพิ่นเลี้ยงว่าสายต้นน้ำนะครับสายพัฒนานะครับ เพิ่นโอ้เพิ่นว่าผสมไอ้เจ้าช็อกโกแลตไว้ครับนี่ครับ นี่ครับผสมเจ้าช็อกโกแลตไว้นะครับเพิ่นว่า เอามาปรับเอามาพัฒนาครับไอ้เจ้าช็อกโกแลตนี่เป็นว่าที่เม็ดสีดีครับเม็ดสีดีกล้ามเนื้อดีนะครับเพิ่นเลยเลือกเอามาปรับใส่แม่ใหญ่ๆแบบนี้นะครับเพราะว่าเอามาเพิ่มสีเพิ่มมัดกล้ามเนื้อให้เพิ่นครับนี่ เป็นว่าแม่พันธุ์แม่บอกอยู่คอกอยู่ฟาร์มของเพิ่นครับ รวมทั้งเบิดกับอยู่ประมาณ 8-9 ตัวแล้วครับนี่ครับช่วงเลยครับนี่ครับ8-9 ตัว ถือว่าการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ปีพ.ศ. 2568ครับ เพิ่นเตรียมไว้แล้วครับปีหน้าเพิ่นว่าสิทำโครงไม้ครับ สังกะสีไม้เพราะว่าไม้ยูคาบางตัวบางอันก็ผุ หักนะครับเพิ่นว่าปีนี้ขอทำพื้นก้อนครับเอาพื้นก้อน แล้วเพิ่นก็สิทำโค้งด้านบนนะครับนี่ ครับคอยปรับคอยแก้คอยพัฒนาไปครับ อยู่แบบนี้นะครับนี่เนาะมันเป็นล็อกเป็นล็อกไว้ดีแม่นี่ก็ใหญ่เด้อครับนี่ครับอันนี้ก็ท้องครับ นี่ครับท้องก็ใหญ่คือกัน โอ้ยงัวแม่พันธุ์แม่บอกคนมีตัวอ้วนๆครับ เพิ่นว่า บ่ว่าหนาใดเพิ่นเอาใจใส่ครับเพิ่นว่าสงสารเพิ่นคนมีการ เสริมอาหารครับอาหารคือ เอาต้นกล้วยมาบดครับต้นกล้วยมาบดแล้วก็ใส่กับลำลงสีหน่อยเฮา นะครับพ่อให้เพิ่นได้กินถูกแรงนะครับเพิ่นให้คาบเดียวเวลาเดียว เอามาปรับเอามาซอยเพิ่นในช่วงเข้าสู่หน้าแล้งเพิ่นว่าเตรียมความพร้อมไว้นะครับ ก็มีเกลือแร่ทุกๆอันเลยครับเพิ่นให้แฝนแล้วตอนกลางคืนมันก็ติดไฟ นี่ครับติดไฟไว้นะครับหลายหลอดอยู่นะครับตอนกลางคืน แล้วกันก็เข้าสู่ช่วงหน้าร้อนหน้าฝนเพิ่นก็ เอา น้ำส้มควันไม้มาสีดได้พี่น้องครับเอาน้ำส้มควันไม้มาสีด พ่นเลยครับพ่นเข้าไปนะครับไล่ยุงไล่แมลงคือว่าได้ผลดีนะครับเพิ่นบ่ได้กางมุ้งนะครับเพิ่นบ่ได้กางมุ้งนี่ครับ เพิ่นบ่ได้กางมุ้งถือว่าเพิ่นเอาแบบ ง่ายๆครับแก้ไขไปนะครับบ่ได้กางมุ้งนะครับ เก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องชาวว่าเขาครับตามภาษาคน หักว่าหัวใจเกษตรครับครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับขอให้ได้ความสุขความเจริญ ความเจ็บใจได้ความไข่ก็อย่าได้มีครับบุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ทุกบาทยางครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำนะครับเรื่องแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับก้าวว่าสวัสดีครับ